อ่ะมาแล้วเหรอ
สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยพี่
โอ้สั่งนิดเดียวเอง เออเป้ยช่วงเนี้ยตอนค่ำๆมืดๆอ่ะ เอ็งอย่าออกจากบ้านนะเว้ยหมู่บ้านเรามีข่าวลือแปลกๆอยู่
เรื่องอะไรอะพี่ เคยเห็นได้ยินเลย
ก็เรื่องข่าวลือที่บ้านท้ายหมู่บ้านไง เขาบอกว่ามันมีเรื่องแปลกๆอ่ะบ้านเรือนไทยอ่ะ
บ้านเรือนไทยท้ายหมู่บ้าน มันมีอะไรหรอ
เขาบอกว่าที่นั่นอ่ะ มันมีผีหลอกเว้ย แล้วก็มีคนโดนหลอกตั้งหลายคนแล้วนะเว้ย
โห ผีเนี่ยนะ
อืม
มีจริงเหรอ
จริงดิ
ไม่อยากเชื่อเลยไร้สาระ
อ๋อ เรื่องของเองนะพูดแล้วไม่ฟัง ผีมาหลอกจะบอกว่าไม่เตือนนะเว้ย
เชื่อหรอ นี่เหรอบ้านเรือนไทยหลังหมู่บ้าน ที่เขาบอกว่าผีดุอะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ถ้าแน่จริงอ่ะก็ออกมาให้ดูดิ
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
เอ๊ะ นั่นพี่สาวคนนั้นนี่ เขาจะไปไหนเนี่ย หรือว่าละเมอ
Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.
พี่ พี่อยากเข้าไป พี่ ชิบหายละ
ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ เฮ้ย กระจกโบราณ โคตรหลอนเลยว่ะ เฮ้ย มีแต่ของโบราณทั้งนั้นเลย ขนลุกอ่ะ นี่มันความฝันอะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่กูอยู่ที่ไหนวะ ใครวะ โอ้ จ้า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 อืออือย่าย่าย่า อุ้ย อุ้ยน่ารักเนาะ โอ้ เฮ้ย หายไปได้ไงวะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย อยู่ดีวะอยู่ดีวะ เฮ้ย เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย อะไรวะ
จ๊ะเอ๋
ไม่ค่ะยาย
เหนื่อยไหมครับพี่
เหนื่อยดิ
ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนไหมครับพี่สาว
เออ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยทั้งผีหมีผียาย
พี่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมาได้ไงอีกเนี่ย
เบาๆพี่เดี๋ยวพวกมันได้ยิน
ใครอะใครจะได้ยินเฮ้ย โอ๊ยหายไปไหนอีกวะเนี่ย น่ากลัวจะมาเลย
พี่
เฮ้ยมาไงวะ
พี่ต้องรีบออกไปจากที่นี่
เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย
พี่
เชี่ยมาไงอีกวะเนี่ย
พี่ต้องออกจากบ้านหลังนี้ไปให้ได้ภายในคืนนี้ไม่งั้นพี่จะออกจากบ้านนี้ไม่ได้ตลอดชีวิต
เฮ้ย หายไปไหนอีกวะ แล้วพี่ต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะออกไปจากที่นี่ได้
เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง
กูเป็นคน ไม่ใช่ผี
เธอเป็นคนจริงๆเหรอ
จับดูสิ ไม่ใช่ขี้
เฮ้ย เธอเป็นคนจริงๆด้วย ฉันดีใจมากเลยนะที่เธอเป็นคนอ่ะ ฉันอยู่ที่นี่ฉันกลัวมากเลย ฉันไม่รู้จักใครเลย ฉันเจอ
ใจเย็น เธอตื่นขึ้นมา เธอเจออะไรบ้าง
ฉันตื่นมาฉันก็ได้เจอเด็กหัวจุกคนนั้น ฉันเล่นกับเขาสักแป๊บ เขาก็หายไปเลย แล้วจะเป็นฉันไปด้านล่างแล้วก็มีคนจับขาฉันแล้วเด็กคนนั้นก็โผล่มาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ฉันกลัวมากเลย ฉันเจอเธอนี่แหละที่เป็นคน แล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง
ฉันมีวิธี ถ้าเธออยากออกไปจากที่นี่ เธอต้องหาของสามสิ่งให้พบ และนำไปเผา 1. สมุดสวดมนต์เล่มเก่า 2. ซองใส่แว่นตา และก็ 3. ตะกรุดสีเงิน เนี่ยเธอ ของชิ้นที่3
ขอบใจนะ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวฉันพาไปทำพิธี ให้เธอทำตามที่ฉันบอก ทำพิธีนี้ให้เสร็จ และเธอจะได้ออกไปจากบ้านหลังนี้
Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
อย่ามายุ่งเรื่องของกู
พี่เป็นผีนิสัยไม่ดี ชอบหลอกให้คนอื่นมาเป็นตัวตายตัวแทน
เรื่องของกู มึงไม่ต้องมายุ่ง
งั้นต้องเจอดีกันหน่อย
มึงต้องตาย
มึงต้องตาย คิดว่ามึงจะชนะกูเหรอ
Тили-тили, Закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
เธอ ฉันทำให้เธอบอกทุกอย่างแล้ว ฉันไปได้แล้วใช่ไหม
ได้สิ
บ๊ายบาย
พี่หนูไปทำอะไรบ้านหลังนั้น ลงมาเร็วๆเร็วๆไป
จ้ะนะ บ๊ายบาย โชคดีนะจ๊ะ
เฮ้ย ทำไมฉันใส่ชุดนี้อ่ะ เฮ้ย มันหลอกฉันนี่หว่า เฮ้ย เธอ รอฉันก่อนสิ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
ชิบหายแล้วพี่ ทำไงดีอะ